สัยมากเลยนะคะว่า ทำไมพระอาจารย์ถึงไม่เมตตาบุคคลทั่วไปเหมือนสอนแล้วก็เพื่อรวบรวมเพื่อเก็บช่วยทุกๆคนน่ะเพราะพระอาจารย์จะพูดว่าผู้มีปัญญามีน้อย แล้วก็เราจะคุยกับผู้มีปัญญาเท่านั้นที่ฟังสิ่งนี้รู้เรื่อง แล้วหนูก็เลยนึกว่าอ้าวแล้วคนมีปัญญาเขาไม่น่าสงสารเหรอทำไมพระอาจารย์ไม่สอน
ไอ้คนที่ไม่มีปัญญาไม่น่าสงสัย
อ่ะใช่ใช่ค่ะพวกปลาสร้อยปลาซิวอะเขาไม่น่าสงสารเหรอทำไมพระอาจารย์ไม่สอน
ก็พระเจ้าก็อุปมาใหม่เหมือนบัวสี่เหล่าหรือม้าสี่พวก
ค่ะ ค่ะ
ม้านี่หนักเลยถึงบอกว่าถ้าฝึกไม่ได้ก็ฆ่าเอาเนื้อกินเลย
ค่ะ
เพราะนั้นการที่พระอาจารย์เมตตาคือใส่หัวไปเสียดีกว่าที่จะเป็นกรรม
นี่คือเมตตาใช่ไหมคะ
เหมือนนั้นเมตตาสุดแล้วเขาจะได้ไม่ย้ำอยู่ในเมตตาแล้วก็ ลำบากลำบนไง การเป็นอยู่ที่ปกติคนเราเข้าใจกันให้อภัยกันได้นะ
เขา ค่ะ
นั่นนะคือมีศีลธรรม พอศีลธรรมดีปั๊บการอยู่ก็เลยใช้เป็นขนบธรรมเนียมในการอยู่ก็เป็นปกติพอเริ่มเอาไปศีลเป็นข้อๆมันเริ่มแล้วมึงผิดมึงถูกเริ่มตั้งแต่ลงโทษก็ไม่ได้ก็เป็นกรรมเฉพาะตัว มันเอาไม่อยู่ก็เลยต้องมาเป็นกฎหมายจับมึงเข้าคุกประหารชีวิตอะไรทำนองนั้นคือต้องลงโทษเป็นแบบเป็นตัวอย่างเป็นนั่นเลย เพราะมันให้
แต่บางทีคนที่เขาทำผิดเขาไม่รู้ตัวจริงๆนะคะพระอาจารย์
ไม่ให้มันเห็น ก็ มันไม่วาสนาบารมีอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ บางคนทำผิดหน้าด้านๆก็ยังทำอ่ะเพราะรู้ว่ามันผิดก็ยังทำอ่ะ
ส่วนใหญ่รู้หรือไม่รู้คะที่ทำต่อเนื่องอะ
มันเอาไม่อยู่เพราะอินทรีย์มันไม่พอที่จะ
เอาไม่อยู่ ที่จะควบคุมมันได้หรือที่จะตัดมันทิ้ง
ให้มันเป็นดี กับก็มีสองพวกกับพวกที่ดีกับไม่ดีก็เหมือนกับเราทำบุญนะเราจะทำบุญกับพวกไหนประเภทแบบสัตว์เดรัจฉานเอาสัตว์เดรัจฉานก่อน
ค่ะ
สัตว์เดรัจฉานเนี่ยอย่างทำบุญกับหมาเนี่ยให้หมากินข้าว
ค่ะ
หมามันเฝ้าบ้านได้ดี แต่ระหว่างหมากับไอ้ขี้เมาคนหนึ่งมาเฝ้าบ้านอันไหนได้ดีกว่ากัน
ขี้เมา
ที่คนจะฆ่าคนตายมันผิดเยอะ ยิงหมาตายมันผิดมันเดี๋ยวนี้ถึงจะมีกฎหมายก็ยังน้อยกว่า
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าฆ่าเราไปทำบุญเราไปทำเนี่ยทำเหมือนกันกรรมที่ทำกับคนมีศีล ไอ้เขาพยายามศีล127แต่บวชมาไม่ได้ศึกษามาแต่โกนหัวแล้วห่มผ้า พยายามศึกษาชาตินี้ไม่ได้ชาติต่อไปอย่างเงี้ยกับไอ้คนที่ไม่ได้โกนหัวไม่ได้ห่มผ้าไม่มีศาสนาบวชมาศึกษาธรรมของนักบวชที่มีศีลเยอะๆ
ค่ะ
แล้วมาหาตำหนิ ตัวเองก็ไม่ได้มีสภาพคือปัญญาไม่มีที่จะรู้ว่าฐานะของตัวเองเป็นยังไง มาหาตำหนิ นักบวชไม่จำเป็นต้องนักบวชในศาสนาใช่ไหมเหมือนเมื่อกี้ที่หมากับคนเมาแล้วก็มาผู้ที่เป็นคนดีขึ้นมาไม่เมาแล้วคนมีศีล คนที่มีศีลบริสุทธิ์คนที่เป็นอริยเจ้า นักบวช เนี่ยมันจะมีกันอยู่ เอาพระอาจารย์ไปเฝ้าบ้านเนี่ย มันมาถึงมายิงพระอาจารย์เนี่ยไอ้นอกจากไอ้คนนั้นมันโอ้โหว่าหนักบาปหนาสาหัสมากไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรมอะไรที่มันโมหะเป็นอกุศล พร้อมอยู่ก็มันโทสะโมหะของมันอยู่พร้อมมันถึงจะยิงหัวพระ เหมือนกันไอ้เราอะหลงมาตำหนิพระกันน่ะทั้งที่สถานภาพปัญญาเราไม่พอไม่เห็นสถานภาพเราอะ มันไม่จำเป็นต้องศาสนาพุทธนักบวชอย่างใดก็ช่างเขาเริ่มที่จะศึกษาลองผิดลองถูกแล้วเขาผิดมากเขาก็ลงนรกไป เราไม่เกี่ยวอยู่แล้วไอ้เรานี่หาตำหนิ มีมืดมีปีนมีปืนมีมีดมีอะไรก็ไปจิ้มชาวบ้านคือมีศีลมีวินัยที่ศึกษามาคิดว่าตัวเองเก่ง แต่สถานภาพของเรามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราศึกษามา มันไม่ประกอบกับความรู้ที่เรารู้มันหลง เห็นชัดไหมเนี่ย
ชัดมาก
ไอ้เราก็ไม่อยากจะพูดไปแล้วก็เขาก็หูฟังตาดูหูฟังปั๊บไหลยังไม่ทันฟังให้จบมันไม่มีสติที่จะมา วิจารณญาณที่จะใช้ นั่นเลย ไม่ฟังเสียงเลยเอาเลยกูแล้วมันตัดไปแค่นั้น ฟังทั้งหมดบางทีก็ไม่เข้าแล้วถ้ามีอคติแล้วก็โอ้พระองค์นี้แล้วก็ว่าดีกูมาเจอเข้าหมดเลย กูไม่ฟังอันอื่นไม่นั่นเลย เนี่ยพอพูดไปหน้าตาพระอาจารย์ก็เป็นไปด้วยเพื่อ มันนั่นไม่ใช่ว่าเรา มันเป็นพระอิฐพระปูนยังต้องละลายไปตามแสงแดดแสงไฟเลย